สวัสดีครับ ผมเคครับจาก Dolly Solution ครับ บริษัทของเราครับขายเกี่ยวกับระบบ อ่า Solution นะครับ ก็ระยะเวลาก็ประมาณ สิบห้า ปีแล้วครับ จุดแข็งของบริษัทเลยครับ ก็จะอยู่เรื่องของอ่าหลังบ้านนะครับ เรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่าทางบริษัทของเราครับมีทีมงานเชี่ยวชาญครับโปรแกรมเมอร์ครับทำให้ระบบที่เราขายสู่ตลาดนะครับ ก็จะมีบริการทางการขายที่ดีนะครับ มีการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ เพื่อพัฒนาต่อไปครับ ครับผมเป้าหมายของผมนะครับ ก็จะก็เรื่องของ อ่าหาลูกค้าให้ได้เยอะขึ้นนะครับผม ลุย